เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยม อ่าก็
ได้ยังไงจะว่าเอา
พักฉันน้ำนะ ญาติโยมมาถวายน้ำ ระหว่างทางนะก็เลยต้องได้พักเพราะว่า เยอะนะเยอะเยอะมากเยอะมาก อ่าฉลอง ฉลองศรัทธาญาติโยม นะนี่ก็ออกเดิน วันนี้ออกเดินภาคบ่าย อาจารย์สัญญาตอนนี้อยู่เขตไหนตอนนี้เราอยู่เขตไหน ฮะ
บ้านโนนสมบูรณ์กลายมาบ้านโนนสมบูรณ์กลายมาบ้านไหนเรา
อ่านี่ไงนี่ไงโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองบึงกาฬ ตำบลโนนสมบูรณ์ เข้าเขตตำบลโนนสมบูรณ์แล้ว อ่านิมนต์ครับนิมนต์ครับก้าวยาวๆครับก้าวยาวๆ เส้นทางอีกยาวไกลนะฮะ สาธุครับโมทนาด้วยครับช่วยกันนะฮะน้ำเยอะแบ่งๆกันไป ก้าวยาวๆนะฮะก้าวยาวๆ
อาจารย์เรา
อาจารย์สัญญาเก็บนะฮะ พระครูเราเก็บนะฮะพระครู ไปเร็วไม่ได้นะฮะ ท่านบาดเจ็บนะฮะท่านบาดเจ็บ เจาะปะยางร้ายดูเลยตั้งแต่ พักพักปุ๊บก็แทงปั๊บเลยนะฮะ อ่าไม่มีที่จะแทงแล้วนะตอนนี้ ก็เลยต้องเดินช้าหน่อย อ่าโยมนิมนต์ ระวังรถนะระวังรถ น้ำขวดลิตรนะฮะญาติโยมเอ้ย อ่าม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 า จะไปพระธาตุพนมจ้า
จ้ะ
จะไปพระธาตุ
โอ้ยางเอา
อ่าเดินธุดงค์ธุดงค์
รองเท้าก็ไม่ใส่นะคะ
อ่า มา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 
ใส่จังไหนเนาะค่ะ
มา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 เอามาเลยยกขึ้นถือก้นอ่า ยกขึ้นมา สาธุโมทนาบุญเด้ออภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลังสาธุสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะ
ขายดีขายดี
ค่ะ
อ่าสาธุสาธุ
อันบ่มีตัวใดบ่ค่ะ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีไม่มี
เป็นหยังค่ะ
สาธุโมทนาบุญด้วย อืม โยมถวายน้ำ โอ้ยตายเลยที่นี่ หมดฤทธิ์ ถวายไม่พอแล้วขอหวยอีกต่างหาก ตัวตัวดีนี่คือขอหวยนะ บอกไม่มีไม่มีหรอก เห็นพระเห็นเจ้าถวายน้ำก็ได้บุญแล้วยังจะมาขอหวยอีกนะ ถ้าเราให้ก็ไม่ได้อีก ให้หวยไม่ได้นะ อ่า เรามาเดิน มาขัดมาเกานะมาปฏิบัติมาลดไม่ใช่ว่ามาเดินหาหวยหาเบอร์ เรา ถ้าเกิดว่าเราบอกไปอย่างเงี้ยมันก็ ผิด อาบัตินะ อ่า ถ้าบอกไปว่าผิดแล้วโยมไม่ถูกอีกอ่ะ ทีนี้ครูบาอาจารย์ที่ท่านจาริกเดินมาก็เห็นพระธุดงค์เขาก็ โอ้ย พระธุดงค์อีกแล้วให้หวยก็ไม่ถูกเขาก็ ไม่ถวายน้ำไม่อะไรอีกวุ่นวายไปอีก คนที่มาตามหลังมา ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดให้ถูกอีก อ่ะ ก็จะตามแต่พระธุดงค์ไปนั่นนะท่านก็วุ่นวายท่านนะนะข้อเสียมีเยอะ อันเรื่องนี้พูดให้ฟังเฉยๆ อ่า ผิดนะผิด การให้หวยให้เบอร์นี่ผิดห้าม ห้ามพูดห้าม เราก็แนะนำให้โยมเขา ไปในทาง ที่ดีนะ ไม่ใช่ไปยุยง ไปบอกเขาผิดผิดถูกถูกไอ้เราก็ไม่รู้ เราก็ไปบอกเขาได้ไง อ่า ถ้าเกิดรู้เนี่ยโอ้ย มันได้มาเดินอย่างนี้แล้วถ้าเกิดรู้ขนาดนั้น รอนอนรอซื้อแต่หวยแล้วแต่ละเดือนไม่ต้องทำอะไร รวยแล้ว สร้างวัดไปหลายวัดแล้วถ้าเกิดรู้ขนาดนั้น พูดไปเรื่อยโยมพูดไปเรื่อย อาจารย์สัญญาท่านเก็บนะถ้าใครเห็นคลิปเท้า อ่าฝ่าเท้าท่านนี่โหแทงไม่รู้จะแทงไงแล้วโยมเอ้ย ถ้าเดินเร็วก็ห่างมากนะ พอห่างมาก ญาติโยมเขาก็บอกโอ้ศรัทธามันก็อะไรพระมาด้วยกันเดินห่างกันเป็นโล ไม่ถูกกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ จริงๆแล้วเขาให้เดินกันไม่ห่าง อ่าไม่ห่าง วาหนึ่งนะ ก็ประมาณ สามสามเก้าสองเก้าเนี่ยห่างห่างกันแค่นี้ถ้าห่างกันขนาดนี้ไม่ได้ นะ แล้วก็เขาก็ว่ามันเป็นคณะนะ ห่างกันมากไม่ได้ ต้องไล่ๆกัน นี่ต้องคุมนะพาท่านเดิน เร่งอีกหน่อยอาจารย์เร่ง ก้าวยาวเหมือนเดิม ระวังรถด้วยรถวิ่งเร็ว นี่ก็เพราะถ้าถ้าเจอญาติโยมก็จะสละน้ำแล้วมันมันมันเยอะ มันถือไม่ไหวโยมนี่เห็นไหม เต็มไปหมดเลย หยุดไลฟ์ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้มือเต็มไปหมดไม่มือมีมือว่างเลย โยมเห็นมาถวายถือน้ำขนาดนี้ถ้ามาถวายน้ำอีกก็คงรับไม่ไหวแล้ว สนามกีฬาตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ เขตตำบลโนนสมบูรณ์นะ เดินไปพระธาตุพนมครับ ครูบาอาจารย์ครับเดินไปพระธาตุพนม วันนี้เดินมาเป็นวันที่สิบสามครับเดินจากจังหวัดอุดรธานีครับวันที่สิบสามรับกฐินเสร็จ ก็เดินเลยครับ ออกพรรษาจำพรรษาเสร็จก็ รับกฐินวันที่สิบสองครับสิบสามก็ออกเดินเลยพระอาจารย์ ก็เดินมาเนี่ยครับก็มา สี่รูปฮะเดินมาสี่รูป ก็มีมาเพิ่มมาเพิ่มมานะก็เพิ่มมาอีกเป็นเป็นห้ารูปนะ ห้ารูป วันนี้เป็นวันที่สิบสามของการเดิน นะ เป็นวันที่สิบสามของการเดิน ก็ ฝากติดตามทั้งเพจทั้งทั้ง YouTube ด้วยพระอาจารย์ เข้ามาใน YouTube นะฮะมันจะมี playlist อยู่ ชื่ออ่าช่องก็ ธุตังคะธุดงค์นะ ธุตังคะธุดงค์คือรอบนี้เดินไปพระธาตุแล้วก็ จะเดินเข้าไปที่อุทยานธรรมดงยางนะ ไปกราบพระอาจารย์ใหญ่แล้วก็จะร่วมคณะเดินธุดงค์ใหญ่ ปีนี้ด้วยนะ ธุดงค์ใหญ่ปีนี้ ธุดงค์ใหญ่ก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะจบโครงการ ตอนนี้จะไปไปร่วมคณะนะอันนี้คือซอฟ เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะเดินเองนะ ไปรวมหมู่คณะใหญ่ คณะอุทยานธรรมดงยางก็ท่านพระอาจารย์ใหญ่นะพระอาจารย์จรัญอนังคโน ฝากติดตามได้เข้าไปในเพจนะอุทยานธรรมดงยางเข้าไปดูในเพจ YouTube ก็อุทยานธรรมดงยางนะ อาจารย์ อาจารย์ใหญ่ก็พระอาจารย์จรัญนะ พระอาจารย์จรัญอนังคโน อาจารย์ของท่านอาจารย์ก็หลวงพ่อใหญ่ก็พระอาจารย์สมภพนะหลวงพ่อสมภพโชติปัญโย นะ อาจารย์ อาจารย์ใหญ่อีกทีหนึ่ง โยมก็ ถวายแล้วถวายอีกโยม โยมรถตู้รถเบนซ์เนี่ย ถวายแล้วก็มาดักถวายอะไรอีกไม่รู้ อ่ะพอดีร้านค้านี่จะสละน้ำแล้ว โอ้มันมันหนัก ปกติก็เดิน เดิน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ จากอุดรถ้ามาประทาดประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงแล้ว แต่มี ผู้มาร่วมฝึกด้วยนะนะ ใหม่สองรูป คือมามาเดินใหม่ มามาอยากมาฝึกด้วยก็เลยพาเดิน ปกติถ้าเดินเองก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้วตอนนี้มาเลยมา เป็นสิบสามวันแล้วอ่ะ เลยมาห้าวันแล้วยังไม่ถึงเลย เหลืออีกประมาณร้อยโลถึงพระธาตุพนม เพราะว่าเราไปเร็วไม่ได้ไงเพราะว่าท่านเก็บนะ ท่านเก็บมาเดินแล้วก็ทิ้งไม่ได้ด้วยต้องดูแลเป็นหมู่คณะ นะเราก็ต้องดูแลท่านมา ท่านมาเราดูแลเพราะว่าท่านมาฝึกด้วย <coughs> เราก็ต้องไปตามสภาพ นะไปตามสภาพ อ่าตัวเล็กตัวเล็กมารับน้ำอาจารย์เร็ว มาตัวเล็กมารับน้ำเร็ว มามามาตัวเล็กมาเอา
ไปไปไปดูปู่เลยนะลูกดูปู่เลยลูก
อ่า สาธุ น้ำนะน้ำนะไม่มีอะไรให้มีแต่น้ำนะ
ครับสาธุ
ถวายน้ำมาสาธุอ่า
ปู่มาแต่ใส่เนาะ
ตัวเล็กเอาไปแช่ไว้นะเอาไว้ดื่มนะ
ครับ
นะสาธุ
ครับ ครับ
อืมเก่งๆเรียนเก่งเด้อ
ครับเป็นตัวลูก
สาธุจะไปเดินไปพระธาตุคุณโยม
ครับ
พระธาตุพนม
อ๋อ ไปพระธาตุพนม
เออ
มาจากไหนนี่
มาจากจังหวัดอุดร
อืม
เดินมาสิบสามวันเนี้ย
สามแล้วเหรอปู่
สิบสามวัน ถึงเนี่ย ช้ามากเลยเนี่ย อืม ข้างหน้ายืนรอแล้ว ถวายน้ำไอ้สละน้ำมาแล้วก็เบาเลยทีเนี้ย เดินเร็วได้ สาธุ โมทนาบุญด้วยเด้อคุณโยมที่ติดตาม ขอให้ได้มีส่วนร่วมในบุญนะ ก็ได้ถ่ายไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะหรอกก็ พอเป็นพิธีนี่แหละ ห่างผู้คนหน่อยก็ถ่าย ให้ดูว่าถึงไหนแล้วเนี่ยบางทีญาติญาติธรรมที่ติดตามเขาก็ญาติโยมที่ติดตามเขาก็อยากจะเห็นนะนะ ว่าเดินถึงไหนถึงไหน ก็เป็นบุญโยมเป็นบุญบางทีก็มาดักใส่ถวายโน่นถวายนี่นะ ก็ได้เป็นกำลังใจในการเดินอีก มันก็ไม่แน่นะบางทีเข้าไปก็ไม่ได้ฉันก็มี นะ เรื่องเล่ามีเยอะ เรื่องเล่ามีเยอะ ในระหว่างทางเดินเนี่ยเยอะ บางทีก็เจอเจ้าที่แรง นะเจอเจ้าที่แรงก็มี เจ้าที่ ทุกรูปแบบคุณโยม แต่เราชินนะเราปล่อยแล้วปล่อยวางเราชินแล้ว ไม่ต้องไปเอามาแบกเอามาคิด เราทำเราได้คุณโยม เราได้เพราะเราทำ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ บางทีก็ อ่ะอาจารย์เร่งหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อย อาจารย์สัญญาเจ็บเท้า คุณโยมเท้าท่านบาดเจ็บ ไปดูได้ในคลิปสั้นเรียว อ่าโอ้ยแทงไม่รู้จะแทงยังไงแล้ว อ่ะ ใหม่ใหม่ใหม่ ข้างหน้ารอแล้วน่าจะนั่งรอแล้ว ท่านเดินได้แค่นี้ก้าวได้ก็แค่นี้ ก้าวมากกว่านี้ท่านก็ไม่ก้าวไม่ได้ท่านก็ไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆ ไปเรื่อยอย่างเงี้ยตลอดทางก็อย่างเงี้ย จะเดินกี่โลท่านก็เดินอย่างเงี้ย มันก็ ทันบ้างไม่ทันบ้างก็นั่งรอบ้างไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าท่านได้มาแล้วท่านตั้งใจแล้วว่า ท่านจะเดินไปกราบพระธาตุพนมนะ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายชาติพระ ท่านตั้งใจนะ แต่ไปคนเดียว เขาไม่ไม่กล้าไปนะท่านไม่เคยเดิน ก็เลยมาขอร่วมมา แล้วก็ถ้าเราพาเดินถึงก็เราก็ได้บุญด้วย แต่เราเดินบ่อยแล้วอะไรมีมีผู้ผู้มาใหม่มา พักละ เข้าไปในโรงเรียนนะพักศาลา อ่ะมันเจ็บเท้า อ่ะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ซ้ายซ้าย ซ้ายอาจารย์ซ้าย เย็นเย็นเย็น อืม โยมโยมถวายกาแฟโอ้ยโยมถวายกาแฟอีกแล้ว สาธุ
มันครับเย็นๆนะกันครับมีน้ำแข็ง
ครั้งแรกไม่น้ำรถท่านครั้งที่สองมันอันนี้ให้เสือแดงก็ทักจอดซื้อไว้อีกแล้วว่างว่าง
จัดชื่อแล้ว
เอาพอดีน้ำแข็ง ว่างว่างถุงยามสาธุ
อืม
แล้ว
ถวายน้ำอืม
สู้สู้
สู้สู้
เป็นกำลังใจ
ใจเราเกินร้อยอยู่แล้ว
สู้
ในการเดินสู้สู้
ใช่ สู้เฮา
อ่าสู้
กำใส่นอนนั่น
อืม
นักรบ
สู้
สู้สู้
นักรบนักรบ
ใจเกินร้อยใจเกินร้อย เขากับคนเพิ่นกับคน
ก็รบยังเลย
อืม
นะวางสีรถนะ
สู้อาจารย์อืม
เอาแต่ขับง่ายๆนี่เพิ่นกับคนเขากับคนตัว ขากับสองขาแขนกับสองแขน
ผมสองสามมือเฮือนแล้วเดี๋ยวเพิ่งเห็นตะดาบปิ้นปิ้น
อาจารย์พระครูประภาสวางไหนก็
ฮะ
ใต้กูใต้ดิ
เออบโลบเลแม่มันแล้วนะวะ
เอาพักฉันน้ำก่อนโยมอ่ะพอละ อ่ะ
แต่ว่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาน้ำไปเหยียบ
ก็ขอโมทนา
เนี่ยวัด
ญาติโยมที่ติดตามรับชมรับฟังนะ
น้ำไปเหยียบ น้ำแข็งให้เราเหยียบ
สาธุ